สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลและก็ช่องนาดีพรหมประศรี วันนี้เราจะมาลาแม่ติ๋ม
ผู้นั้นหาเจอ
แม่ติ๋มครับ ขอบคุณที่ผ่านมา ขอบคุณที่ผ่านมา
เดี๋ยวหนูไปเยี่ยมนะ เดี๋ยวหนูไปเยี่ยมนะคะ ฮู้จักอยู่ เดี๋ยวโทรหาลูก โอเคนะคะ ขอให้พ่อเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
สมพรปาก
สุขภาพแข็งแรงตลอดไป
ก็พยายามสู้ให้ผ่านให้ได้
อันไหนสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไป อันไหนสิ่งที่ดีก็เก็บไว้ ก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณคุณพ่อน้องแอนเนาะ สู้ๆนะคะคุณพ่อ
ก็ไม่อยากให้เกิดแต่ว่ามันเกิดไปแล้ว
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ มันเกิดแล้วก็มันดับไปแหละช่างมันเถอะ พ่อสู้ๆนะคะ สู้ๆเด้อ สู้ๆคุณพ่อสู้ๆ
นี่คือบรรยากาศของการล่ำลานะครับ ล่ำลาแม่ติ๋มให้ FC แฟนคลับได้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะ ว่าโอ้ไม่กราบไม่ล่ำไม่ลา เดี๋ยวจะยาก น้องแป้งเลยเหรอ น้องแป้ง พี่แป้ง
อุ้ยนี่ไง
อ๋อไปบอกเขา สวัสดีครับ ยังไงก็ ขอบคุณพ่อน้องแอนขอบคุณที่ผ่านมากันแล้วกัน ถือว่าช่วยเหลือน้องแอน
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยๆกันค่ะ
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับครับ
ถูกมัน
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขนของขึ้นเวทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ เช้านี้นะครับของวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับก็เป็นการล่ำลานะครับน้องแอนเป็นที่เรียบร้อย นะครับกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องนาดีพรหมประศรีนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ถูกใจ ให้กับช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ